And it's not a starry sky, my baby told me with a starry sky, my baby told me with a
รายการของเราเก็บตัววันที่หนึ่ง
อ่า
เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เริ่มต้น
เราจะถามผู้เข้าร่วมแข่งขันว่า ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็น The Fake ของปีนี้
โอเค
คุณคิดว่าใครจะชนะ
นี่นี่คิดว่าก็อาจจะเป็นน้องต้นข้าวหรือเปล่าเพราะว่าชีก็ค่อนข้างจะตัวตึงในเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็การร้องเพลง แต่อย่าลืมว่ามีนี่อยู่
โอเค ถ้าเธอไม่เป็นผู้ชนะ เธอคิดว่าใครจะชนะ
หนูขอตอบตรงนี้นะคะว่าน้องออม เพราะน้องออมใช้เวลาน้อยมากในการแต่งตัว
จริง
แค่นี้ ปึ้ง
จากการเข้าประกวดในปีนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ชนะ คุณคิดว่าใครจะชนะ
ถ้านี่ไม่ชนะก็ไม่มีใครชนะแล้วค่ะ เพราะว่าก็ไม่มีใครสู้นี่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ย ถามจริง
น้องทัด ถ้าสมมติว่าน้องทัดไม่ชนะ น้องทัดคิดว่าใครจะชนะในรายการนี้
ต้องเป็นฉันอยู่แล้วป้าที่ต้องชนะมันมันไม่มีใคร มาชนะฉันได้ฉันคือที่หนึ่งของวงการนางงาม
อ่ะ ถ้าสมมติว่าเธอไม่ชนะ เธอคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรายการนี้
คิดว่า
อีดอก
ออมแอม
เปิดแฟนกูวะ
เพราะว่าออมแอมแต่งตัวไวมาก และเสื้อมีลายดอก
อ่ะ ถ้าคิดว่าเธอไม่ชนะรายการนี้ ใครจะชนะ
แล้วทำไมฉันต้องแพ้ด้วย ฉันก็ต้องชนะสิ คนเรามันแพ้ทำไม
อ่ะ ถ้าเธอคิดว่า เธอไม่ชนะในรายการนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะในรายการนี้
ไม่มีเพราะหนูมาเพราะชนะ ต้องเป็นคนชนะเท่านั้นค่ะ
คุณคิดอย่างไรกับรายการครั้งนี้คะ
ก็เป็นรายการที่ดีเพราะเป็นรายการที่หาความสามารถแล้วถามว่าใครที่จะ
ตรงนี้
เหมาะที่จะชนะในรายการนี้ก็ต้องเป็นนี่อยู่แล้ว เพราะถ้านี่ไม่ชนะคนอื่นก็ไม่ได้เหมาะขนาดนั้น ข้าวแต่งตัวเลิศมองต่ำกว่านี้ อย่าเสยหน้าแล้วยังไงต่อ พิมพ์ไป ยังไงต่อ
ว่ากล้ามใหญ่ด้วย
ถ้าใหญ่แล้วไงต่อ
อ่าแต่กล้ามใหญ่กว่าผู้ชายอาจจะมีสิทธิ์ชนะไหม
เป็นไอก็ แต่งตัวเก่งก็จริง แต่ถ้าตอบคำถามก็อาจจะ
อุ้ย
ไม่พูดดีกว่าซันซานก็ โอเคเป็นสาวโปโลก็จริง แต่ว่าก็รู้รู้รู้ย้อนกลับไปแล้วต้นคลิปดู ส่วนบิว
พร้อม
บิวทัด ไม่พูดดีกว่า เพราะว่า ถ้ายืนประกบคู่สามกับนี่นี่ก็เด่นกว่าอยู่ดี เพราะนี่ผิวขาว เพราะนี่ผิวขาว มึงแบบ drop ลงกว่านี้ได้ไหม เพราะทุกคน ส่วนออม เก็บรายการมาตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าตีสี่ตอนนี้ก็นอนเพิ่งกลับมาตื่น เฮ้ยเขาเก็บคะแนนไปแล้ว
ความรู้สึกว่าเขาไม่แคร์เพราะว่าเขา start up เร็วคนที่พยายามทั้งวันหรือเปล่า
แต่ว่าคะแนนรอบเก็บตัวล่ะรอบการแต่งตัวล่ะ
บอชอยหรือเปล่า
พี่ว่าไม่แฟร์
รู้สึกไงที่เขาพูดกับเราอย่างนั้น
โม้ไปงั้นแหละ พวกขี้แพ้
โอ้ย
แอบรู้สึกแบบว่าเขาบูลลี่เราเล็กน้อยอะพูดถึงเรื่องสีผิวอะ
อืม
ไม่พูดกับคนติงตอง
หุย
ชนะค่ะ
ประนามว่าคุณจะไม่ชนะเพราะว่าคุณนอนทั้งวัน
บอชอย
ตึงปึ้งโอ้ปึ้ง
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ The Wow Thailand ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ Reality Show ที่สนุกสนุกที่เชียงใหม่ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าสมาชิกของ The Wow Thailand มีใครกันบ้าง เริ่มที่คนแรกค่ะ น้องทัชชุน น้องสันสาร น้องพิมพ์ใจ น้องใบยาข้าว น้องบ้าบิว และน้องบ้า
เคยเห็นชุดไหมคะถ้าประกอบกับทุกคน นี่คือวันแรกที่เข้ากอง หนูก็ทำการบ้านมา เพราะว่าเสื้อของหนูจะสะท้อนแสง และทุกคนก็จะ drop
อ่า
เออก็แล้วแต่
อ่า
คือแผนของหนูเอง
เป็นแผนของหนูใช่ไหมคะ
และหนูก็จะมั่นใจว่าหนูจะเป็นคนที่ชนะในรายการนี้
คือตอนนี้มันกลางคืนเนาะ แล้วมันมืด คือใส่สีดำ ไม่ได้ดูเด่นเลยนะคะ
ได้แค่นี้หรอ
ก็ดูเสื้อเขาก็ด้วยฉัน
เครื่องนี้ใครให้อีเจใส่ชุดนั้น เหมือนรปภเดินออกมาสว่าง คนที่เลิศที่สุดฉันนี่แต่งตัวเป็นสาวฝรั่ง ไม่ไหว เจ็ดไม่ได้เลย
กลับไปดูที่ต้นคลิป เหมือนเมียรปภด้วยซ้ำแหมทำไมไม่อยากออกรายการกลับออกนอกรายการก็รักฉันแหมไอเจซันซานฉันชอบฉันชอบแบบศิลปินเจนนี่เพราะว่าอะไรรู้ปะแบบดาราเจนนี่เพราะว่าเขาไม่กลัวแฟลช
ไม่กลัวแฟลชเลย
ใช่ใช่
ตาเขาสู้มาก
เขาสู้ในเรื่องของ
ปึ้ม
โหพูดแล้วมันก็ขึ้นเลยว่าเป็นรปภตัวเอง เหมือนอะไร ซูมดู
โอ้โห และอีเจนนะ ใส่เสื้อสะท้อนแสงมา อีดอกไม่ได้เก๋นะคะ
โห
เสื้อสีดำตอนกลางคืนใครจะไปเห็นแล้วหน้าขาวโบ๊ะ
นอนเก็บชั่วโมงทำมาเป็นพูด ตัวเองอะตื่นก่อนแล้วค่อยพูด ดอกตาลอยทั้งวัน
สรุปมันก็ลอยเห็นแต่หน้าไม่เห็นเสื้อ ส่วนพิธีกรนั้นก็พูดไม่รู้เรื่องอีดอกถ่ายอะไรก็ไม่รู้อีสัตว์
บอกกูถ่ายไม่รู้เรื่องตัวเองนอนให้รู้เรื่องก่อนอีดอกสมองก็เอออีสัตว์วันวันเอาแต่นอนเกี่ยวชั่วโมงนอนเหรอก็จะสอนหรือว่าอะไรอีสัตว์
สัตว์เหี้ยจริง
ไม่ได้ มาตามมา เธอ แล้วจังหวะนั้นนะ ตอนกลางคืนเนี่ย ฉันก็นอนหลับอยู่บนเตียงชั้นบนไง ฉันก็ไม่ได้สงสัยอะไร ฉันได้ยินเสียง อย่างเงี้ย ฉันก็ตกใจ ฉันก็เอากล้องมาถ่ายสิ กฏว่ายายซันซานลงมาจากเตียงทำไมไม่รู้ ฉันก็ไม่เข้าใจทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่ว่าตัวเองอะขาไม่ได้สูงมาก แต่เลือกที่จะไปนอนข้างบนอะแล้วการลงเตียงเนี่ยมันรบกวนไหมล่ะ ฉันจะนอนอะฉันจะนอนเงี้ยเอ้าซันซานทำอะไรอีก ปีนลงจากเตียงอยู่แล้วขี้ คือทั้งทริปขี้อยู่อย่างนั้นน่ะมึงสองโรงแรมมันทำให้รู้ป่ะซันซานน่ะมันขี้อยู่อย่างนั้นน่ะ
เสือขอนอนด้วยได้ไหม
เสือเหรอไหนเสือ
คือมันคือจะบอกว่าบ่ได้เลย คือจะบอกว่าจะจะนอนแบบหมอกลนแต่จะก็กลนออกมาแล้วปากหอยน้ำลายไหลฟูมฝ่ายจนพิมพ์ใจนอนบ่ได้
จริงหรือเปล่า
พิมพ์ใจต้องไปนอนกับออม
ไหนพาไปดูหน่อยมันจริงหรือเปล่าที่แกพูด
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือตามนั้นเลย แล้วพิมพ์ใจคือจะเดินทั่วห้องเลยไหม เปลี่ยนเตียงไปสามเตียงแล้วเป็นเหี้ยอะไรเรื่องมากเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรก็คือเพื่อนอาจจะไม่อยากนอนด้วยหรือเปล่า อ่า แล้วสันสารก็คือทักมาหานี่แต่ไปหาผู้ชายโกหกผู้ชาย พูดไทยไม่ได้ โอ้ยหนาไทยคืออย่างงี้คือพูดไทยบ่ได้
ซอสเจ็ดพริกขี้หนูพริกแห้งพริก
งงใครเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้งง โอเคไม่เป็นมาก วันนี้ขอจบรายการเดี๋ยวบอกเราแต่เพียงเท่านี้แต่เรามาพูดถึงเสือกันดีกว่า เสือทัด
เฮ้ย
ก้นดังทั่วห้องเลยตีสามแล้วยังบ่ได้นอนก้นดังอยู่นี่
อีสานสาน
I can speak Thai.
ความพีคคือ ผู้ชายบอกชายสองหญิงหนึ่งได้ไหม เฮ้ย แปลกๆปะวะ ควรไปดีไหมล่ะชายถามว่า เธอมีเพื่อนนี่ ชวนเพื่อนมาด้วย แล้วดูเพื่อนแต่ละคน ชวนกันยังไง จะบอกเขาว่า จะบอกเขาว่าชายสี่หญิงห้าหรอ ก็คือมันบ่ได้มา มันบ่ได้ปะวะ เสือเงียบไปแล้ว ก็นายสิทธิศักดิ์ก็นอนปักหอยแบบนี้แหละ ว่าวันนี้ก็ขอลารายการ The Walk เราแต่เพียงเท่านี้นอนแล้ว ผู้จัดรายการขอจบแต่เพียงเท่านี้ จบเพียง
นี่นะคะเช้าวันใหม่
ไอ้แบบโคตรเงียบไม่เงียบเลยอ่ะ อะไรดอก อ่าวันสุดท้ายแล้ว เอ้ย วันสุดท้ายหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ต่อหนึ่งวันนะคะวันนี้
ตากล้องออกแล้ว
ติด ปิ้ง อะยังไงวันนี้เรามากินอะไรกัน
สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เรามากินซูกี้ตีน้อยนะ จะเป็นในเรื่องของอาหารเช้าผู้เข้าร่วมประกวดแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ต้นข้าววันนี้ไม่รอดนะคะ
นักหัวพองบอกอีสันดาน อีภาค
บาย
รู้สึกไงบ้าง หิว
หิววิน
รู้สึกไงบ้าง
หิว
ไม่รู้สึกไงบ้างที่เพื่อนแบบนี้
ทำอะไรไม่ได้
เมื่อวานมีข่าวเด็ดมาเหมือนว่าเมื่อวานน้องข้าว น้องฮัสสาและน้องพิมพ์ใจ น้องเซตด้วยกำลังสนุกกับสงกรานต์ แต่เกิดแต่เกิด
ทำอะไรอ่ะ
แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นคือ มีคนอยากกลับบ้าน คนนั้นเป็นใครคะพอจะรู้ไหม
I don't know
พอจะรู้ไหมคะคนนั้นเป็นใคร พอทัชแล้วเขาน้องข้าวหัวเสียมากเพราะว่ากำลังเด้าเลย
ไม่ค่ะน้องไอซ์กำลังเด้าเหมือนกัน
อ้อมรู้เรื่องไหมเมื่อวาน
น้องออมไม่รู้เรื่องเพราะว่าน้องออมกลับมาก่อนแล้วก็มาหลับ
ต้องบอกก่อนว่าเลยวันนั้นตอนนั้นอะเหตุการณ์มันงงมากคือกำลังกำลังแบบว่าเดาเดาเดาเลยดูทางหันมาบอกว่า อีกแปดนาทีกลับเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หันไปมองหน้าเลย นี่หันไปมองหน้าเข้าเลย
มองเลย
มองเลยแล้วบอกว่าอยู่ต่อไหม
แล้วไงต่อ
ก็แล้วก็บอกว่าตามใจแล้วแต่ไอซ์ละกัน
ตอนแรกนี่คิดว่าใครรู้ไหมเจส
ฉันงง เพราะทุกคนบอกว่าเจอกันที่รถ
เฮ้ย
แล้วตอนแรกไม่พอ
ฉันก็รีบเดินไปที่รถ แล้วทุกคนเดินเข้ามา คนแรกไอซ์มองฉันอย่างงี้ ตามมาด้วยต้นข้าวต้นข้าวก็มองฉันอย่างงี้กับซานซานแล้วก็เฮ้ย นี่ผิดอะไร ทำไมรีบกลับจังแล้วทุกคนก็อ้าวมึงไม่ได้อยากกลับหรอ
จริงเหรอคะ
ฉันงงแล้วตอนแรกฉันหันหน้าไปมองซันซานฉันทำหน้าแบบว่าทำหน้าอย่างนี้ ฉันคิดว่าเพื่อนจะกลับหรือเปล่า แต่คือความจริงเพื่อนจะอยู่ต่อ ฉันก็เลยงง
ตัวต้นเรื่องคือใครคะ
เรารักกันเราก็เพื่อนกันสุดท้ายเราก็เพื่อนกัน
กอดมันไว้เลยเออเท่เลย
กัน
อย่าให้มีรอบที่สอง
เมื่อวานอ่ะจะเล่าว่าเออเราไปเมย่ากัน แล้วคือตอนแรกคือเราจะแบบเออไปกินข้าวแอปแอป
แล้วใครมีสัมภาษณ์ คนเดียวทำหน้าทำตา
แอปแอปคือตีน้อย
ดูมันที่ไปยืนคนเดียว
ดูมันที่ผู้หญิงคนเดียวเป็นบ้ามึงสัตว์แอปหรอคือคิดว่าไม่มีเพื่อนหรอแล้วเพื่อนอยู่ได้ทำอะไรกันยืนคนเดียวหน้าป้าย
คือคนเรามันทำผิดอ่ะมันก็ต้องไปอยู่อย่างนั้นแหละ คนเขาถูกกันอ่ะเขาก็มาอยู่
มันมีมนทิน
เตาแหลมาทำไมคะ
ฉันตื่นเต้นมาก
ฉันจะกินฉันจะกินให้หมดร้านเลย
จะกินให้หมดเลย
ออกไปเล่นข้างนอก เฮ้ยฝนตก คนเต็มห้างฉันก็งงเฮ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าเพราะคนอะแห่วิ่งเข้ามาในห้างกันแล้วก็เออแรดๆกันข้างใน ฉันก็เอ้ยอ่อมละเป็นที่แรดกันขับรถ ขับรถเครื่องให้ผู้ชายสาดน้ำใส่
ก็รู้นะเราไม่ได้ยุ่งนะแต่แบบว่า
เอางี้เอางี้ยายกูไม่เกี่ยวเด้อ
กูมาเกี่ยวนะ
กูไม่เกี่ยวเด้อ
อ่า
แล้วเราก็ชอบใจมากใช้ฟีนี้ไป แล้วก็ไปท่าแพอ่อมเลยดีมาก เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ taste ชาวต่างชาติขนาดนั้นด้วยอะไร
ไปไปไป
ฝั่งเมย่า
ไปเลยไปรุ่นเมย่าไปรุ่นเมย่า
เออแล้วก็สนุกมากรวมมวลรวมจอย คนจีนถ่ายคลิปเรา ฝากดูในเว่ยปัวด้วยนะ
ตัวนี้ล้ม
Bring 'em, bring 'em back to the hood, yeah. My niggas bigger than the bounce, big right quick. Tight jeans on, shit my shit.
คือเพื่อนกำลังถ่ายคลิป TikTok สวยๆอยู่แล้วนี่ก็จะเนี่ยโพสท่าไงแล้วมันลื่นปึ้งกูล้มเลย กูล้มลงไปเลยแล้วเพื่อนแทนที่จะช่วยกูมันขำก่อนมันทำหน้าอย่างนี้ แล้วมันก็ลงมาช่วยกูคนนึงสตามลงมาช่วยกูแต่สุดท้ายมันมาทำอะไรไหมจับกูแล้วนั่งขำ ส่วนอีไอซ์ยังถือกล้องแล้วถ่ายกูอยู่แล้วก็ขำเหมือนเดิม นั่นแหละชีวิตกูที่เอากันไป
รู้สึกไงที่ออมบอกว่าเราไม่ช่วยทั้งที่เราก็ดึงขึ้นแล้วมันดึงไม่ไหว
ไอเราก็นึกว่าออมเป็นลมหรือเปล่าเขาเห็นเพื่อนป่วยตกใจแล้วก็ทำทำได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ แล้วก็ลงไปดูแล้วก็เห็นเพื่อนยังหัวเราะได้แล้วก็เอ้ยไม่เป็นไรหรอกอ่ะแล้วคุณคิดยังไง
อันดับแรกเลยคือถือโทรศัพท์ถ่ายกล้องอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปึ้ม ตกใจหันมามองอ้าวออมล้ม ออมล้มแต่ทำไมโทรศัพท์มันถืออยู่อย่างนี้มันบอกว่าเราเอาไปถ่ายมันคือมันถืออยู่ต้องถ่ายไหมเก็บฟุตแล้วสิ่งที่ออมทำทำอย่างนี้ คิดว่าร้องไห้แต่หันมาดูซานทางซานขำเว้ย แล้วก็ขำตาม
ไอ้คนดีมันชอบแก้ไขคนจังไรมันชอบแก้ตัว
ออมตีเราปักหลังกับหัก
ไปคอนเสิร์ตใช่ไหมไปตั้งแต่บ่ายแล้วมันมีป้าสองคนเอาขวดน้ำจองที่ไว้กูก็เลยมือขึ้นไป เหยียบมาอยู่ด้วยกันเอาไปแล้วก็ไปแทนที่อายึดที่ได้สำเร็จทีนี้คอนเสิร์ตเริ่มอีป้าสองคนมา อะไรนะ เอาขวดน้ำจองไว้นะคะ เออ แล้วมันก็ถามว่า ใครเอาขวดน้ำมารวมกัน กูตอบไปว่าอะไรรู้ไหม ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ข้างคนข้างบอกว่าอะไรพิมพ์ใจ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาก็แต่จริงๆคือเขารู้ว่าพวกกูทำ
ชื่นชมนะคะการแต่งหน้าของนางคือแต่งตั้งแต่เช้า ยันยันเช้าอีกวันก็คือยังอยู่อ่ะ อยากรู้ว่าใช้ของอะไรรองพื้นของอะไรตัวช่วยอะไรบ้างอยากทำ
เลยเหรอ ชีวิต ของสาวหาเช้ากินค่ำนะคะ ฝ่าน้ำเน่าเพื่อไปส่งเขาถึงหอผู้ชาย
รู้สึกภูมิใจกับตัวเรากับเพื่อน ตอนแรกจะให้ไป
อยากไปเพราะว่าอะไรเราจะไปเซเว่น
ไปเซเว่นเราไปเซเว่นก็เลยขอติดไปด้วยเพราะอาจจะเป็นทางผ่านแต่จะไม่ผ่านเลย เข้าทางซอยที่น้ำท่วมขังเหม็นอีกตั้งหากแต่เราก็สู้เออเล่นมันซิบูอะไรเงี้ยเออตัวเวลาจะชาคือเราส่งเพื่อนที่หน้าหอซึ่งผิดหอด้วย แล้วไปหลบไปหลบเพื่อที่จะอุ้ยถ่ายว่าอุ้ยเพื่อนมันจะเจอใครวะ
เราต้องแอบเป็นผัวเมียกัน
แอบเป็นผัวเมียคุยกัน
แอบคุยกันเรื่องก๋วยเตี๋ยว
เออกินก๋วยเตี๋ยวไหมหิวก๋วยเตี๋ยวมากอยากกิน เค เอฟ ซี อุ้ยกินตีน้อยก็เลยบอกอุ้ยตีน้อยปิดแล้วเธออย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าร้อนอยากเปิดแอร์ผู้ชายปิดแอร์จริงไหม
เอาหนาวเลยพอจะนอน ปิดปิดแอร์ปิดแอร์นะหนาว กูก็เออกูคิดในใจเฮ้ย
หน้าร้อนด้วยสัตว์
อยู่กูอยู่โรงแรมกูนอนเปิดแอร์สิบแปด กลับดีไหมว่าลองหาเพื่อนดูวัดใจมีเพื่อนตอบชื่อทัศน์กูนึกว่าโอ้ยมาเพื่อนมาแล้วเว้ยอยู่กับผู้ชาย
เยี่ยม เออเอา เอา ทำอะไรกัน เอา โอ๊ย สัตว์ อะไร ลุงมัน เข้าลุงมัน
นี่ตีกันอะไร อะไรกัน อะไรกันกลัวกลัวกลัว
จบ
เอามาดูที่ไหนไง โอ้ย